สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jennyangles นะคะ วันนี้เนี่ยเจนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฮ่องกงมาเก๊านะคะ เป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืนนะคะ ทุกคนต้องดูดีๆนะคะ ว่าแก้วน้ำนั้นน่ะเราสามารถกินได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่สนามบินฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือออกตมมาแบบง่ายๆเลยตมไม่ขอดูอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตร Octopus กันนะคะ แล้วก็นั่งบัสไปที่โรงแรมเพื่อไปฝากกระเป๋านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อบัตร Octopus เป็นที่เรียบร้อยนะคะ บัตรนี้เป็นของ Adult นะคะ สองร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนบัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่าโดยสารไปที่จิมซาสุยนะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบสาม ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะอันนี้คือบรรยากาศภายในห้องนะคะ ก็คือเข้ามาก็เจอเตียงเลย <laughs> อืม ก็ ก็แคบมากนะคะ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ที่มีอ่างจิ๋ว
นี่ฮ่องกงขนมนี่ครับ
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบวิวห้อง แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของไดร์รองเท้าอะไรอย่างนี้ให้
อืม
ซึ่งที่นี่นะคะ ก็คือเรามาเช็คอินตอนประมาณเที่ยงนะคะ ก็สามารถเข้าห้องได้เลย โดยที่เราไม่ต้องฝากกระเป๋านะคะ เจนจองห้องนี้มาในราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ก็คือราคาแรงอยู่พอสมควร แต่ว่ามันก็จะอยู่ใกล้กับสถานีที่เป็น เอ็ม ที อาร์ นะคะ แล้วก็ bus station บริเวณรอบๆโรงแรมเนี่ยก็จะมีในส่วนของร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ย มีร้านอาหารให้แบบได้สามารถแบบเลือกทานได้ ก็ถือว่าสะดวกมากๆ อันนี้นะคะก็เป็นบะหมี่ wonton noodle แล้วก็อันนี้เป็นชีสสักอย่าง แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของสปูนอะไรอย่างนี้อยู่ เป็นไงรสชาติ อร่อยไหม
อืมอร่อยเหมือนน้ำหูฉลามเส้นมันมีความกรึบกรึบแบบ
เส้น
al dente
ก็กินเรียบร้อยนะคะ เราก็เสียไปทั้งหมด เก้าสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ มันมีสาขาเปิดที่ไทยแล้วนะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพิ่งเห็นในใบนะคะ เราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ก็มากินที่นี่ก็ต้นตำรับอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบแบบกินจืดอะไรเงี้ย เออ ส่วนตัวนี้ชอบกินอาหารรสจัดนะคะ ก็เลยรู้สึกเฉยๆ แต่ว่าเกี๊ยวมันอร่อย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่มาเที่ยวฮ่องกงอยากให้พกติดตัวเลยก็คือกระดาษทิชชู่นะคะ เพราะว่า ที่นี่เนี่ยเขาเหมือนไม่ให้ทิชชู่นะคะ แล้วก็สำหรับ ใครที่จะไปร้านอาหารเนี่ย เออบางร้านเขาก็จะให้แก้วน้ำมาใช่ปะทุกคนต้องดูดีๆนะคะ ว่าแก้วน้ำนั้นน่ะ เราสามารถกินได้หรือเปล่า หรือว่าแก้วที่เขาให้เนี่ย มันเป็นแก้วที่เอาไว้ล้างช้อนส้อม ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าใครมาที่ร้าน Mak's Noodle เนี่ยกินได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำชาที่เอาไว้ดื่มนะคะ นี่นะคะถึงแล้ววัดแชกงหมิวนะคะ หรือวัดกังหัน นี่นะคะเขาก็จะมีธูปให้เราแบบเลือก หลายอันเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องเอาธูปใหญ่นะคะ ไหว้อะไรนะ
ฟ้าดิน
ฟ้าดินก่อน แล้วก็ธูปเล็กนะคะสามดอกนะคะ ไหว้เจ้าที่นะคะ ก็จะมีเจ้าที่ตรงนี้หนึ่งแล้วก็รอบๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้กัน หลังจากที่เราไหว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการหมุนกังหันลมตรงนี้นะคะ ซึ่งหมุนตาม
ตามเข็มตามเข็มนาฬิกา
ทวนเข็มนาฬิ ตามเข็มนาฬิกา โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดหวังต้าเซียนนะคะ หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าวัดด้ายแดงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปในส่วนของฮอย เอ้ย Choi Hung Estate นะคะ จะเป็นตึกที่มันเป็นสีสี ย่านจิมชาจุ๋ยนะคะ ไอศครีม soft serve ที่แบบแนะนำเลยก็เป็นร้านนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สิบสาม ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ย่านจิมซาจุยนะคะ ก็จะมากินร้าน Ki's Roasted Goose ก็คือเป็นร้านข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าหมู ข้าวหน้าห่านนะคะ เขาบอกว่าอันเนี้ยได้มิชลินด้วยนี่ก็ตามมา อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ ข้าวไข่ข้นราดซอสอะไร something สักอย่างแล้วก็เป็นหมูย่างนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นห่านนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูกรอบนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม ประมาณนี้
ต่อไปเป็น
หมูกรอบ
เป็นไงครับ หมูแดงไม่ใช่เหรอ
อืมไม่เหมือนหมูแดง
เหรอเหมือนอะไร
ไม่รู้ว่า เหมือนอะไรไม่รู้ข้างหลัง ก็คือตอนนี้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าที่นี่คือเขาชอบแบบแชร์โต๊ะกัน ก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายตอนกินได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวที่ชอบของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นหมูกรอบมีจิ้มกับซอสที่เป็นซอสมัสตาร์ดนะคะ ตัวที่เป็นห่านรู้สึกว่ามันจะมันๆไปนิดนึง กินได้แป๊บเดียวคือเลี่ยนเลย หมูแดงอะที่ที่เจนสั่งมานะคะ ก็เช่นกันมีความเลี่ยนหวานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบอยากลองมาชิมร้านที่เป็นมิชลินอะไรอย่างเงี้ย ก็ มาชิมได้นะคะ อันนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปกินอาหารเช้าฮ่องกงกันนะคะ ที่ Australia Dairy Company นะคะ
คอมพานี
อยู่ข้างๆกับร้านเลยนะ Mark's Noodle นะคะ
หมัก ดูดู
นี่นะคะ ก็คือดูคนรอต่อคิว เยอะมากนะคะ โห อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวพุดดิ้งนะคะ มันจะมีแบบร้อนแล้วก็เป็นแบบเย็นนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสั่งมาแบบเย็น กินเลยนะ ทำเพลงเขาอร่อย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน Peak Tram เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งบัตรเนี่ยเจนซื้อในคุกมานะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ ตัวนี้มันก็จะได้ในตัวของรถรางไปกับ Peak Tram แล้วก็ได้ตัวที่เป็นบัตรเข้า Sky Terrace อีกหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถรางเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขึ้นไป Sky Terrace นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งรถไฟลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ก็ขามานะคะ แนะนำให้นั่งฝั่งขวานะคะ เพราะว่าจะได้เห็นวิวเมือง แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นขาลงเนี่ยให้นั่งฝั่งซ้ายนะคะ เพราะว่าก็จะได้เห็นวิวฝั่งซ้าย เป็นที่เป็นวิวเมือง ทริคของเราก็คือถ้าอยากแบบได้วิวสวยๆนะคะ เราต้องนั่งข้างหน้าสุดนะคะ ซึ่งนี่เราก็จะมาจองข้างหน้าสุดเลย นี่นะคะก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ได้มิชลิน ชื่อว่าจิมชัยกี่หรอ โกหรือกี่ นี่นะคะทุกคนก็คือมิชลินคือเยอะมากได้แบบหลายปีเลย
ลูกชิ้นเนื้อเธอ
นี่นะคะมาที่เนี่ยคือคนนิยมสั่งน้ำเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้สิบดอลลาร์ฮ่องกงถือให้หน่อย จะชิม อืมอร่อย
อร่อยไหม
เหมือนเหมือนที่ขายในเซเว่นอะน้ำเต้าหู้อะโทฟูจังเออ
โทฟูจัง
นี่นะคะก็จะเป็นตัวของ signature ของร้านนะคะ ก็จะเป็น prawn นะคะ เป็นกุ้ง เป็นไงรสชาติ
ที่นี่เขาจะติดจืดเนาะ ติดจืด
ไม่แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าเข้มข้นกว่าร้านเมื่อวานที่เราไปกินนะคะ อืม ไง ไป
อร่อยครับ
และนี่นะคะก็คือ ตึก Yick Fat Building นะคะ เป็นสถานที่ที่ Transformer เขามาถ่ายทำกันที่นี่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็กำลังจะไปวัดที่ชื่อว่าวัดทีนหัว Temple นะคะ อยู่ในย่านเยามาเตนะคะ เป็นวัดที่ว่ามีไฮไลท์ก็คือ มีธูปอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีในส่วนของธูปที่บูชานะคะ นี่ก็คือมีสิบ สิบห้า สิบแปด สิบนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบเป็นเซตใหญ่ข้างบนก็ได้ คือถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็คือต้องเป็นเงินสดหรือว่าจะเป็นบัตร
ต้องบุญไปเลย
Octopus ก็ได้นะคะ ไม่มีเงินทอนให้ เพราะว่าเขาจะเอาเงินนะมาใส่ในตัวของ donation box อันนี้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป ดู The Symphony of Light นะคะที่ Avenue of Star นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เราจะชมไฟ The Symphony of Light นะคะตรงนี้ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Kai Kee Noodles นะคะ อันนี้นะคะเป็นเมนูที่เขาแนะนำมาจะเป็นบะหมี่ที่เป็นลูกชิ้นปลาหมึกสาหร่าย
ลูกชิ้นปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกนะ
มันเป็นลูกชิ้นปลาเหมือนกันแต่ว่าเป็นแท่งยาวๆ
เป็นตัดเป็นเต๋าเนาะ
อืม ใช่ น่ากินมาก อันนี้นะคะจะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกสาหร่าย เรามาชิมกัน อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
โคตรอร่อยเลย
อืม ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็หมดไปร้อยหก โดยรวมชอบร้านนี้นะคะ นี่ชอบลูกชิ้น ลูกชิ้นเขาอร่อย แต่เส้นนี้รู้สึกว่าเฉยๆ ต้องแบบเหมือนปรุงพริกเข้าไปอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเราเป็นคนชอบกินรสจัด แต่ถ้าใครแบบชอบกินจืดอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะชอบ เพราะว่าพี่ต่อกินจืดนะคะ พี่ต่อก็คือชอบมาก ก็คือหมดเกลี้ยง Morning ค่ะทุกคนนี้ก็เป็น Day ทรี นะคะ วันนี้เนี่ยเจนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟ เดี๋ยวเราจะนั่ง เอ็ม ที อาร์ นะคะ ไปที่จิมซาจุยก่อน เพราะว่าจะไปหาอะไรกินแล้วก็ซื้อของฝากนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้กลับมาข้างในเมืองแล้ว ก็คือเราจะไปอยู่แบบโซนข้างนอกเมืองนะคะ แค่แดนได้แล้ว อันนี้นะคะเป็นอะไร
เออเป็น signature
เป็น signature นะคะ แล้วก็อีกอันหนึงเป็นกุ้ง
กับ
อืม เราถึงแล้วนะคะ โรงแรมของเรา เดี๋ยวเรานะคะจะต้องนั่งรถบัส ดี อาร์ ศูนย์สาม ป่ะ ดี บี ศูนย์สาม อาร์ นะคะไม่รู้
พีป่ะ
ดี บี ดี พี อะไรสักอย่างนะคะ ไปที่ station Sunny Bay นะคะ แล้วก็ต่อรถไฟของสายดิสนีย์นะคะ ไปที่ดิสนีย์แลนด์นั่นเอง
แต่แต่บ่ายโมง
นี่นะคะก็จะเป็นรถบัสของเราที่นั่งไปมาเก๊านะคะ เขาบอกว่าเป็นอะไรไข่กุ้งนะคะ ทุกคนเจนโดนตอมอกัดค่ะ